วิธีจัดการวิดเจ็ต Krungsri app หลังจากติดตั้ง Krungsri app ลงบนมือถือของท่าน ในหน้าหลักจะมีเมนูลัดได้แก่ เมนูโอนเงิน เติมเงิน จ่ายบิล และสแกนเท่านั้น เพื่อการใช้งานที่สะดวกยิ่งขึ้น ให้ท่านไปที่จัดการวิดเจ็ตเพื่อเพิ่มเมนูสำคัญอื่นๆ เช่น เมนูดูยอดเงินด่วน เมนูรายการโปรดเข้าไปในหน้าหลักของ Krungsri app มาดูคลิปวิธีจัดการวิดเจ็ต Krungsri app ได้เลยครับ ก่อนดูคลิปสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ วิธีจัดการวิดเจ็ต Krungsri app ให้ท่านเปิดเข้าใช้งาน Krungsri app ที่หน้าหลัก Krungsri app เลือกเมนูจัดการวิดเจ็ตให้ท่านใส่รหัสผ่าน Krungsri app เป็นตัวเลขหกหลัก ที่หน้าจัดการวิดเจ็ตให้ท่านเปิดใช้งานดูยอดเงินด่วน และรายการโปรด จากนั้นกดบันทึก ที่หน้าหลัก Krungsri app จะมีเมนูดูยอดเงินด่วนและรายการโปรดเพิ่มเข้ามา เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีตั้งค่าวิดเจ็ต Krungsri app หลังจากจัดการวิดเจ็ตเสร็จ ท่านสามารถใช้งานเมนูดูยอดเงินด่วน และรายการโปรดได้สะดวกยิ่งขึ้น ดูคลิปจบแล้วสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ